โอ้โห ติดเยอะแท้ ขายหมดเลยเนี่ย โอ้ ได้ขายหมด โอ้โห บอกว่าจะติดเยอะหลาย มื้อแลงเอาไปจัก 10 ลังเด้อ สดๆ นะครับ คนอีสานหากินหมานนะครับ คนอีสาน คนอีสานไปอยู่ตรงไหน ดับหน่อดับแนวหมดทุกอย่างเลยนะครับ
บ่แม่นดอก
<laughs> อะไร ดับหน่อดับแนวนะก็หาอยู่หากินเก่ง <laughs> หาอยู่หากินเก่งนะครับ
อีสานหัวตรงนั้นแหละคนอีสาน
<laughs> อยู่ตรงไหน ดับหน่อดับแนวหมด นิสัยดีด้วย พูดจาเพราะด้วย
อะไรแม่
โอ้โห อย่าก่อไฟปานนั้นแม่ เดี๋ยวตำรวจมาจับเนี่ย เห็นบ่ เขาจุดขยะตำรวจมาจับเลย เห็นบ่เนี่ย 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 โอ้ ก่อไฟแบบนี้ควรนะแม่ แม่อย่าก่อแบบนี้เด้อ เดี๋ยวตำรวจจับนะ ตำรวจหูตาไวจังเนาะ บ้านเฮาเนี่ย ก่อไฟแล้วตำรวจก็จับเลย จุดป่าเผาอ้อย ตำรวจจับ ก่อไฟฝิงก็ตำรวจก็จับ จุดขยะก็ห้ามจุด ตำรวจก็จับ โอ้โห วันนี้ติดเยอะเหมือนเดิมครับ ติดเยอะเหมือนเดิมนะครับ ติดเยอะเหมือนเดิม ติดดักเมื่อไหร่ก็ติดเมื่อนั้นนะครับ โอ้ ขายหมดบ่เนาะ เนาะ กุ้งอะวะเนี่ย ติดเยอะขายไม่หมดนะครับ ติดเยอะขายไม่หมด วันละ 2 โลก็พอแล้ว อย่าไปติดเยอะ
มัว ไปไกลๆ ไปลูกไป
สาวมัวก็ยุ่งจังเลยครับ วันนี้วันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ติดเยอะบ่เป็นไร
เดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับ ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ วันเดือนนี้เดือนแห่งความรัก เดือนแห่งอันตรายนะครับ ของหายนะครับ ของหายเดือนนี้ก็เศรษฐกิจแบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ของจะหาย เพราะว่าความรักจะเกิดขึ้นเยอะๆ นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ครับ ครับผม ตอนนี้ก็ดักกุ้งเช่นเคยครับ นี่ช่างโมทย์ หาอยู่หากิน ช่างโมทย์ กิน อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ ช่องนี้ช่องกินพาเที่ยวครับ ทำกินเที่ยวครับ ทำกินเที่ยว ก็ทำงานแล้วก็ซื้อกับข้าวกิน แล้วก็มีธุระก็ไปเที่ยว นิมนต์ครับ นิมนต์ พระมาบิณฑบาตแต่เช้าเลย ถึงเวลา <laughs> อ๋อ ถึงเวลาเนาะ ถึงเวลา ไม่ต้องวิ่ง ยาย ไม่ต้องวิ่ง <laughs> ครับผมก็วันนี้ก็ติดได้ติดทุกวันนะครับ นี่ วันนี้ก็ติดทุกวัน ติดวันนี้น่าจะได้เยอะ 2 โลกว่าอยู่ ติดเยอะขายไม่หมดนะครับ ติดเยอะขายไม่หมด
ไม่เป็นไร ตอนเย็นรถที่ดับลงก็ได้
สูตรเหยื่อดักกุ้ง สูตรดับหน่อดับแนวนะครับ สูตรดับหน่อดับแนว น้องชาวมัวก็มาช่วยดีจัง ฟังพระแป๊บหนึ่ง ฟังพระแป๊บหนึ่ง สาธุให้ติดมันๆทุกวันเด้อ นี่ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ อ๋อนี่ครับติดโอ้โห สมัวกินกุ้งสมัวกินกุ้งดิบแล้ว โอ้โหติดเยอะแท้ขายหมดเลยเนี่ย โอ้ได้ขายหมดโอ้โหบอกว่าจะติดเยอะหลาย เมื่อแรงเอาไปจาก10 หลังเด้อขายบ่หมดได้ยังเนี่ย โอ้โหดูเอาไปตั้ง20 หลัง ติดเยอะทุกวันเลย ดักยังไงก็ติดมันบ่รู้หรือไงวะเข้าแล้วมันออกบ่ได้มันเข้ามาทำไมวะ ถ้า8 รู 10 รูนี้ก็เข้าได้ออกได้ครับแต่ถ้า4 รูนี้เข้าได้ออกไม่ได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ยกขึ้นยกขึ้นแม่ยกขึ้นเด้อพูนนะพู เป็นปุ่มเลย
ตายที่บอก
โอ้โหเป็นปุ่มเลยเป็นปุ่มเลยเห็นป่ะ
เออ เลื่อนฟ้าเลื่อน
โอ้อันนี้พอติดอ่ะ หลังนี้พอติด
ดักบลูกที
น้องลาเต้น้องซามัว
หมัวไปเอาคู่มาให้แม่
ลาเต้ ลาไอซามัวที่กินกุ้งเนี่ยไอเนี่ย
หมัวไปเอาคู่มาให้แม่ปะ
ลาเต้ทำไมรำคาญพ่อหรือมาหาพ่อทำไมลาเต้ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ไม่มีอะไร ก็ ถ้า อยากได้ที่ดักกุ้งเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้นะครับร้านนี้แข็งดี โต่งมันลึกครับโต่งมันลึก เข้าแล้วออกยากครับเข้าแล้วออกไม่ได้นะครับถ้า ซื้อที่ดักกุ้งนะครับต้องดูโต่งมันลึกๆด้วยนะครับโต่งลึกๆเขาเรียกว่าโต่งตรงนี้ครับ เนี่ยโต่งทางเข้าครับลึกๆนะครับร้านนี้ผมปักตะกร้าไว้แล้วนะครับ เนี่ยด้านล่างเลยนะครับด้านล่างเลยผมปักตะกร้าไว้แล้วนะครับเนี่ยโต่งมันจะลึกๆนะครับโต่งลึก โต่งลึกแล้วมันก็เข้าไปแล้วออกไม่ได้นะครับ
ยองใจช้า
ไอ้ซ่าไอ้นักเลงไง เฮ้ย
แค่นี้เอาเทดิด้วยตะเกียบ
ครับ
ยองยอง
นี่ เด็กๆก็ช่วยนะครับเด็กๆ
ช่วยเป็นภาระ
เด็กๆช่วยนะเดี๋ยว สมัว
อันแล้วแล้วก็พุ่งเด้อฝาบ้าน
ก่อไฟแห้งบ่ได้เด้อแม่เดี๋ยวตำรวจเห็นควันตำรวจมาดับเด้เนี่ยเห็นบ่เขาจุดขยะเขาจุดขยะแล้วโดนจับอ่ะ มาออกข่าวอยู่
อันฝาบ้านหมดแล้วก็
หูตาไว้คืออย่างเจ้านาทู
หมา มาขึ้นไปหรือ
เออเอาจับแพ้ข้าวมันนะจะไปเผาขยะให้ได้เลยนะ
เผาขยะบ่ได้นะเผาปุ๊บมันควนไปพุ่นน่ะกรุงเทพเลยเด้ มันตามทางไปตามลูกตามหลานมาลูกหลานไปอยู่กรุงเทพมันก็ตามไปเด้ควนไฟ เห็นบ่เวลา
โทรศัพท์เลย
บ่แม่นเวลาเขา ควนไฟเวลาเขาเผาศพอย่างเงี้ยบ่ตามเมรุนะบ่มันจะควนมันจะโอนเข้ามาหาทางบ้านหมดเด้ ก็เหมือนกันนะเนี่ย ยายก่อไฟยายก็ก่อไฟหมดแล้วมันก็ควนไปหาลูกหาหลานอยู่กรุงเทพหมดแล้ว ควนไปหาหลานกรุงเทพเนี่ยมันรู้ทางกันอย่างก็จุดป่าอ้อยป่าเขา ควนมันจะ ไป เดินทางไปกรุงเทพปุ๊บหมดแล้วบัดที่โรงงาน
โก้ งกุ้งกุ้งกุ้ง
<laughs> บัดที่โรงงานเขาเนี่ยจุควนออกตุ้ยๆมันพูดอะไปลงทะเลเนี่ยพวกโรงงานอยู่กรุงเทพอะพวกอุตสาหกรรม
กุ้ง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  มัวไปเอาคู่มาให้แม่ไปลูกไป มัว
นี่ครับนี่ครับนี่ทีนี้ก็คัดละทีนี้
เอาคู่มาให้แม่ไป ประเด็นครับประเด็นโอ้ย
นี้ก็มาคัดทีนี้ก็มาคัดครับ เรียกป่าออกครับเรียกป่าออก นี่ สดๆนะครับคนอีสานหากินหมานนะครับคนอีสาน คนอีสานไปอยู่ตรงไหนดับหนอดับแนวหมดทุกอย่างเลยนะครับ
แม่นดอกเลย
<laughs> อะไร ดับหนอดับแนวนะก็หาอยู่หากินจริง <laughs>
ชีวิตแม่ก็
หาอยู่หากินจริงนะครับ
ไปสั่งหัวตรงนั้นแหละคนอีสาน
<laughs> อยู่ตรงไหนดับหนอดับแนวหมด
ตอนเช้าด้วย
นิสัยดีด้วยพูดจาเพราะด้วย
อะไรแม่
ดีนะที่ตอนเช้ามัน
เออ
เอามือแม่ก็หูบดีลูกก็หูบดีทั้งหมด แม่คุยกับฮะ
<laughs>
ลูกคุยกับฮะ เนี่ย
เออ
หาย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 อันนี้แล้ว
อะไร
หายคล้ายๆว่าหายมีเสียงในหูแต่มันตึงๆมันคล้ายๆ
ตึงๆแล้วบ่
บอกคล้ายๆมันมีอะไรแบบ ยังไงอะ
มันจะบอกยากนะเดี๋ยวพาไป โรงพยาบาลจันทลักษณ์นะ
เป็น
เบาได้แล้วบ่ค่อยบ่อยนานๆ
พูดไป
อย่าบอกนะว่าเป็นตามกรรมพันธุ์นี่กะ
เดี๋ยวนี้ เที่ยวกัน
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ เวลากรรมพันธุ์มาพันเงินทองแล้วบ่ให้มีเอาแต่โรคแต่ภัยมาให้บ่เอานะ
<laughs>
เป็นตามกรรมพันธุ์โอ้โห
บนละบนละ
เวลาเงินทองนั่นน่ะ
บนกำแต่ เงินดอกใหม่เนอะ
เออเอาแต่โรคแต่ภัยมาให้กัน
เอาโลกเอาไปมาให้เบิดเลยกำมาบัดนะ
กรรมพันธุ์นะ
นี่ครับซาวออกซาวออกโอ้มีกุ้งสะอาดนะครับ
วันนี้บ่ค่อยมีปลากระดีเท่าไหร่แสดงว่าปลาหมัดบ่ค่อยมีแสดงว่า
ดักลึก
หรือนึกว่าเริ่มบางๆเดี๋ยวมาวีห้างใส่ค่ะแม่
ดักลึก ถ้าดักลึกปลาก็จะไม่เข้าครับ
มัว
มีสูตรการดักอยู่นะครับดักกุ้งครับสูตรการดักอยู่